คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมาต่อกันที่หวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี สูตรเม็ดเดียวนะคะเพื่อนวิ่งรูดตัวเดียวเนาะเพื่อนๆจะนำไปเล่นฮานอยอื่นๆก็ได้นะคะนอยเฉพาะกิจนอย สี่ ดี นอยสตาร์นะคะเพื่อนเล่นได้หมดเลยนะคะหลักๆก็จะมี พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะเพื่อนๆคะก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่สี่กันก่อนเนาะปังสุดๆไปเลยนะคะเพื่อนๆเราเจาะเข้าทั้งสามนอยเลยนะคะมาดูรอบพิเศษค่ะ หนึ่งหกศูนย์แล้วก็สองสองนะคะเพื่อนๆเราเข้า สองตัวบนนะคะหกศูนย์ตรงๆเป็นเลขที่ต้องเน้นด้วยนะคะสองสองไม่เข้ารอบปกติค่ะสี่เจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็หนึ่งหกนะคะเพื่อนเจ็ดเจ็ดไม่เข้าหนึ่งหกเข้าเป็นตัวกลับนะคะ เป็นตัวที่ต้องเน้นให้เหมือนกันนะคะมาดูรอบ วี ไอ พี ค่ะ แปดสามสามแล้วก็หกห้านะคะเพื่อนสามสามไม่เข้าหกห้าเข้าตรงๆเลยนะคะ เราเจาะเข้าทั้งสามนอยเลยค่ะปังสุดๆไปเลยนะคะเพื่อนๆใครที่ตามเม็ดเดียวนะคะวันที่สี่นะคะ ต้องดีใจด้วยเนาะมาต่อนะคะของวันที่ห้าเนาะ เม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนคือเลขสามเนาะ มี สามศูนย์ศูนย์สาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสาม สามสามนะคะ สามสี่สี่สาม สามห้าห้าสาม สามหกหกสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะคะเพื่อนๆต้อมจะเจาะให้เพื่อนๆสี่ชุดนะคะตัวแรกก็คือ สามหนึ่งหนึ่งสาม สามสองสองสามนะคะสามสี่สี่สามและสามแปดแปดสามนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ซื้อตามได้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดเน้นย้ำไว้ทุกๆคลิปนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ เนาะต้อมขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้ทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆทำบุญต่อบุญเนาะเราจะได้โชคดีถูกหวยทุกๆงวดนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย